สวัสดีครับ ขอตอบคำถาม นักอภิธรรมสักหน่อยนะฮะ ถามมาว่า อาจารย์ การเดินจงกรมหกระยะนั้นในอภิธรรมปริเฉทที่เก้านะครับทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองเลยไม่เห็นมีเลยนะฮะ แล้วที่เดินเดินกันอยู่นี้เขาไปเอาหลักการนี้มาจากไหนคะ มีครับ ในปริเฉทที่เก้า ที่ที่ในคัมภีร์ชั้นอภิธรรมมัทธสังคหะนั้นไม่มีนะ ในการปฏิบัติการเดินจงกรมนี้จะอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะครับคัมภีร์วิสุทธิมรรค ประกอบก็เป็นบาลีนะเป็นฉบับภาษาบาลีพม่าแล้วก็ บาลีมคธ ที่นี่ก็มาแปลเป็นภาษาไทยนะครับ การเดินจงกรมหกระยะนั้น เดี๋ยวผมยกหลักฐานในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะครับ อยู่ที่หน้าหนึ่งพัน หนึ่งพันสามสิบกว่าๆยกขึ้นมาดูนะครับผม นั่นนะครับ ในวิสุทธิมรรคนะครับหน้า หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับ ท่านกล่าวว่า จำแนกก้าวเท้าหกระยะ ครั้นแล้วโยคีก็ทำระยะของ การก้าวเท้า ก้าวหนึ่งออกเป็น หกส่วนโดยแบ่งเป็นหนึ่งอุทรณะเท่ากับยก สองอติหรณะเท่ากับย่าง สามวีติหรณะเท่ากับย้าย สี่โวสัชนะเท่ากับลง ห้าสันติเขปนะเท่ากับเหยียบหก สันนิลุมพนะเท่ากับกดนะครับ ที่มาก็ เห็นไหมวงเล็บตรงนั้นนะครับมีที่มาของเขาที่มาก็คือ ทีสังอบาลีนะครับอะไรก็ว่าไปเห็นไหม ท่านมาเทียบการปฏิบัติก็คือ อุทรณะยกเทียบเคียงกับคำว่ายกส้นหนอนะครับ อติหรณะย่าง เทียบก็คือยกหนอนะครับ บีติหรณะ ย้ายก็คือย่างหนอคือย่างหรือย้ายอันเดียวกันนะครับ โวสัชนะลงเท่ากับลงหนอ ห้าสันนิเขปนะเหยียบก็คือถูกหนอเวลาเหยียบเนี่ยเท้ามันจะถูกนะก็ถูกหนอแล้วก็กดลงไปก็สันนิลุมปนะ กดก็กดหนอ นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ การเดินจงกรมแบบนี้จะเป็นสมถะ แต่กลายนะฮะเบื้องแรกนะฮะเป็นสมถะ พอไปเรื่อยๆ เราสังเกตสังเกตดูโดยความเป็นธาตุนะ สติกำหนดรู้ในการยกย่างเหยียบโดยความเป็นธาตุจะสังเกตเห็นความเบา ความเบาเป็นอาการปรากฏ ของเตโชธาตุอย่างหนึ่งนะครับเป็นลักษณะพิเศษนะครับไม่ใช่อาการปรากฏพูดผิดขออภัยเป็นลักษณะพิเศษของเตโชธาตุคือมีความเบาเป็นลักษณะเป็นลักษณะพิเศษ ความแข็งของปฐวีธาตุในขณะที่ ลงเจียบนะครับ เมื่อสติระลึกรู้อยู่ในความเป็นธาตุ อัตตาตัวตนบัญญัติที่เป็นขาก็จะหายไป อัตตาตัวตนว่าเราคือผู้เดินก็จะหายไปนะฮะ เออเมื่อเราคือผู้เดินหายไป ปรมัตถ์ก็ปรากฏนะครับ ก็ขออนุโมทนากับคำถามนะครับคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆเท่านี้นะครับ สาธุสาธุครับผม